สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่กันจะพาไป ชมนะคะร้านอาหารไทยนะคะที่อยู่ในห้างที่ใหญ่ที่สุดของเมืองวิบอร์กนะคะว่าที่ร้านไทยเขาจะมี เมนูอะไรขายบ้างนะคะทุกคนตามไปดูกันค่ะ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน นู้นจะเป็นร้านไทยนะคะ ไทยเทคเอาเวย์นะคะ คนเยอะมากเลย นี่คือตัวอย่างเมนูอาหารนะคะ จานแรกนี้75โครนนะคะจานที่2นี่83โครนนะคะ จานที่3ก็คือ59โครนอันนี้ก็คือ48โครนนะจานที่4นะคะ อันนี้เขาจะคิดเป็นตามน้ำหนักนะคะ1ขีดเท่ากับ 15.95 โครนนะคะ คูณ5เข้าไปนะคะทุกคน วันนี้มีเมนูอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นสลัดนะคะทุกคน มีอาหารหลากหลายเลยนะคะ ก็สไตล์กึ่งไทยกับ ต่างประเทศนะคะ ไม่ได้ไทยแท้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีพวกปอเปี๊ยะนะ อันนั้นมีปูนะคะ น่าจะเป็นเป็ด นี่นะ อันนั้นก็จะเป็นปอเปี๊ยะ เป็นเมนูทอด อันนี้แกงนะคะ มีข้าวด้วยค่ะทุกคน มีบริการใส่กล่องด้วยนะ เขาขยายออกมาถึงข้างนอกเลยนะคะได้ล็อกข้างนอกด้วยค่ะ แล้วเราก็จะมาจ่ายตังค์ตรงนี้นะคะนี่คือเคาน์เตอร์จ่ายตังค์นะคะทุกคน ทานอาหารเสร็จแล้วก็จะเอาถ้วยจานมาเก็บตรงนี้นะคะ นี่คือถังขยะนะคะ นี่คือตารางเวลาเปิดให้บริการนะคะทุกคน มีชีสให้ชิมด้วยนะทุกคนชีสเยอะมากเลย อันนี้เหมือนที่เราเคยดูใน Tom and Jerry นะคะ เป็นรูๆ มีให้ชิมหลายรสชาติเลยนะคะ แต่ว่าชิมไม่ได้นะคะเพราะว่าพี่กันแพ้ชีสค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเยอะแยะมากมายเลย สารพัดชีสนะคะ ชิมไม่ได้นะเดี๋ยวปวดท้อง <laughs> แต่น่ากินเนาะ เขาทำแบบสีสันน่ากินมากเลยค่ะ แข็งๆนะคะ อันนี้ไม่รู้น้ำอะไรนะคะ ทุกคนร้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยนะคะทำงานอยู่ในนี้นะคะ เพราะว่าน้องเมย์เขาทำร้านนี้นะพี่กันก็เลยรู้นะคะ แล้วก็เจ้าของก็จะเป็นคนไทยค่ะ คลิปนี้พี่กันก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยกดติดตาม แล้วอย่าลืมปักกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่กันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ